สบายดีครับทุกคนฝากฝากได้ด้วยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเพจเฮียขาวรถตู้ขนส่งไทยลาวนะพี่น้อง สำหรับพี่น้องแรงงานลาวมันเฮาเลยว่าพี่พี่น้องๆท่านใด สนใจอยากฝากเครื่องฝากของก็ฝากได้ปกตินะพี่น้องเด้อ ติดต่อกันเข้ามาฝากติดตามเพจเฮียขาวหลายๆเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากฝากช่อง YouTube นำเฮียขาวรถคอกซิ่งลาวนะครับพี่น้องเป็นรถคอก รถส่งเด้ง รถคอกซิ่งลาว คันแรกของ ของปากเซ่นะพี่น้องนะครับ บริการรับขนทุกอย่างได้พี่น้องได้บ่ว่าจะอยู่ในประเทศ หรือว่าต่างประเทศนะขนส่งลาวไทยไทยลาวนะพี่น้องแล้วก็ขนส่งภายในนำ ผู้ใดอยากใช้บริการก็ติดต่อกันเข้ามาครับพี่น้องเบอร์ เบอร์โทรโทรโทรได้ทุกเบอร์ได้พี่น้องได้บ่ว่าจะเป็นเบอร์ลาวหรือเบอร์ไทยนะพี่น้องเนาะติดต่อกันเข้ามารับขนทุกอย่างนะพี่น้องผู้ใดมี ความสนใจ มองหารถ อยู่นะพี่น้องนะยินดีรับใส่ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้น้องกดฝากกดติดตามด้วย
สำหรับท่านใดที่ถ่ายรูปกับผมเสร็จงานเจอกันที่ด้านหลังเวทีนะฮะเพื่อความปลอดภัยทุกท่านนะ ว่าเสีย คนง่าย ให้ไปก็ยังบ่บาย ก็เจ็บมาจนสุดทางแล้วดี ก็บ่เห็นใจ เจ้ามันคนใจร้ายหูบ่ ทุกคนมา เขาจะมาถึงกันในช่วงไอ้แซ่บ ก็บ่ได้หาเขาอีหลีหรอกเขาจะมา ที่เดียวเท่านั้น คือพันแล้วก็จากไป ก็กาสร้างเก่าที่เป็นไล่ตา
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
ก็สร้างหาความมือ